ช่วง Thailand Family Day สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมลตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีลักษณะตามศิลปะแบบโกธิกดิมมี่ หลังคาเป็นยอดแหลม แต่ได้มีการรื้อส่วนแหลมออกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อไม่ให้เป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศ มีการตกแต่งโบสถ์ไม้ฉลุลายประดับกระจกสี เป็นรูปนักบุญในศาสนาคริสต์ รูปปั้นแม่พระมารี สีหน้าสงบเรียบเปี่ยมประกายเมตตา ยืนอยู่หน้าวิหารทรงโกธิก ซึ่งดูยิ่งใหญ่ ภายในมีแต่ความสงบร่มเย็นและงดงามด้วยศิลปะแบบยุโรป อาคารอันงดงามนี้ยืนหยัดผ่านกาลเวลามามากกว่าศตวรรษ โบสถ์แม่พระปฏิสนธิจึงมิเป็นเพียงโบสถ์ซึ่งสวยที่สุดเท่านั้น หากยังเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผองชาวคริสต์ทั้งปวง มิเพียงเฉพาะเมืองจันทบูรณ์ แต่ครอบคลุมไปทั่วฝั่งทะเลตะวันออกเลยทีเดียว ตัวโบสถ์ในปัจจุบันนับเป็นหลังที่ 5 สร้างโดยคุณพ่อเปโตรปรีกาว สำหรับที่นี่นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์ในเมืองจันทร์และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองจันทร์แล้ว มีรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี 2542 จากสมาคมสถาปนิกสยามการันตีในความน่าสนใจของโบสถ์หลังนี้ ส่วนทางททท.ก็ยกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ประเภทมุมมองใหม่ ผู้ที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนได้ในย่านท่าหลวงหรือชุมชนตลาดล่างที่นับว่าเป็นหนึ่งในย่านที่เก่าแก่ของเมืองจันทร์ชาวชุมชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์โดยโบสถ์ตั้งอยู่ในโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ตำบลจันนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีหากไปจากถนนท่าหลวงจะถึงก่อนขึ้นสะพานดำรงรัตน์เล็กน้อย โดยโบสถ์นี้จะเปิดทุกวันระหว่าง 6 น.ถึง 7 น.และ 18 น.30 น.ถึง 19 น. 45 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคกลางเขต 4 โทร 038 655 420 หรือ 1672 เพราะเมืองไทยมีดีที่คุณไม่ควรพลาด
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ Family Day ค่ะ และ day นี้เรา3คนยังคงอยู่ที่ฮ่องกงเป็นวันที่2 หลังจากการพักผ่อนที่ยาวนาน เพราะความอ่อนเพลียหลังการตื่นเช้าเพื่อเดินทางเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และในวันนี้น้องอันดาดูสดใสมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับสถานที่ที่ฝ้ายกับพี่หนุ่มจะพาไปในวันนี้ เราจะพาน้องอันดาไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆค่ะ และก็จะพาไปเที่ยวในสถานที่ที่เหมาะสำหรับการชมวิวค่ะ บนเกาะฮ่องกงแห่งนี้ มีหลายสถานที่ที่สวยๆ ที่น่าสนใจอยู่หลายที่เลยล่ะค่ะ ตามไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เรา3คนจะพาไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับ day นี้ฝ้ายก็ยังคงเลือกบริการ agoda.com ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แถมยังมีบริการโรงแรมมากกว่า 100,000 แห่ง แค่คลิกแป๊บเดียวก็ได้ที่พักที่ถูกใจ และสะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Family Day ครับ
ค่ะสำหรับ day นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่เกาะฮ่องกงประเทศจีนเหมือนเดิมค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้ก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆ ให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะเทปนี้นะครับ ผมตั้งใจจะมาเปิดในสวนสาธารณะนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบคนฮ่องกงจริง ๆ ว่าเวลาที่เขาใช้ชีวิตกันทั่ว ๆ ไปเขาเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากพาลูกให้ได้มาเห็นสถานที่แบบนี้บ้างครับ
จริงๆที่นี่นะคะเขาก็จะออกกำลังกายกันแบบชัดเจนอะเหมือนแบบว่าสวนสาธารณะที่นี่เนี่ยจะแบบมีอากาศสดชื่น
อืม
ถึงจะแบบมีบางจุดที่ให้ดูดบุหรี่ แต่ว่าก็มีอากาศที่แบบเย็นสบายแล้วก็สดชื่นปลอดโปร่งสำหรับคนที่มาออกกำลังกายกัน
อืม
อือหือก็คล้ายๆสวนลุมบ้านเรานี่แหละพี่หนุ่ม
ครับ
อือหือ
ก็ให้ได้บรรยากาศของคนฮ่องกงจริงๆอะนะครับ เพราะว่าบางทีเวลามาเที่ยวฮ่องกงเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ช้อปปิ้งนึกถึงแต่ห้าง นึกถึงแต่สวนสาธารณะบ้างไหมก็ดีเหมือนกันนะครับ
อือ ใช่ค่ะ แต่สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเดย์นี้เนี่ยถือว่าแบบอันดาก็จะคุ้มเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายจัดให้ลูกในวันนี้เนี่ยก็คือพาอันดามาเรียนค่ะ ก็คืออยากรู้ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขามีเรียนพิเศษเหมือนกับประเทศไทยของเราหรือเปล่า
คล้ายๆสถาบันต่างๆที่เราไปเดินในห้างสรรพสินค้าแล้วเราก็จะเห็นว่ามีนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เราลอง่มาดูว่าที่เรียนของฮ่องกงเนี่ยหลักสูตรแล้วก็วิธีคิดในการสอนเนี่ยคล้ายกับบ้านเราไหมหรือว่าต่างจากที่ไหนอะไรยังไงในโลกบ้างก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช ใช่มันต่างกันยังไง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
อืม
ก็จะพาไปไหว้พระ แล้วก็พาไปดูสถานที่สวยๆของเกาะฮ่องกงแห่งนี้ค่ะ
อืม ครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ติดตามให้ได้นะครับพลาดไม่ได้เลยสักเบรกเดียวไปติดตามกันเลยครับ